เปลี่ยนใจแล้ว
มันก็หวดไปสองทีดิโชว์คือโชว์หน่อยก็ยังดีเผื่อเตะ
ใจตุ๊ดซะเหลือเกิน วันนี้มึงบวกติดแต่ว่ายัง
กูบวก100เฮีย กูจะบวกมาหลายวันแล้วไอ้เฮียแต่แหกไปหลายรอบเลย
เหรอ
เออ
ออสเคยติดบั๊กไหมหรือติดเฉพาะแอด
ติดทั้งสองตัวครับฟอสก็เคยครับ แต่ว่า ผม ไหวตัวทันเลยแก้ออกมาได้ก่อน
มีคนว่าบอกมีคนบอกว่าบวกเถอะมีคนให้รอให้กำลังใจอยู่
เอาจริงเหรอได้มาสองทีพอ
กดเลยครับ
แป๊บ เตรียมผงอ่ะ
แป๊บครับกดเลยครับ
จัดให้ สองทีก่อนนอนดูที่ว่าจะหัวร้อนหรือว่าหัวเย็น
User joined your channel.
จัดไปบวกสักสองทีนะ
User joined your channel.
กูกลัวว่าพอกูบวกสองทีแล้วกูจะหัวร้อนหัวต่อนี่สิ
เอ้าจัดดีครับ
เฮ้ย ได้แค่สองทีเพราะว่าพรุ่งนี้กูก็จะขึ้นแบบ 100% ได้
แต่ถ้าขึ้นวันนี้ได้หนึ่งทีคือพรุ่งนี้ก็ขึ้นได้เลยอีกหนึ่งทีอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวก็จริงอ่ะเออ
อย่าพูดอย่างนั้นในใจคอไม่ดีเลย ไอ้เหี้ยแล้วกูทิ้งอาวุธมิกุไปหมดแล้วด้วยนะ
무신의 탑에서 얻은 귀 한 물건은
ไอ้สัส
문파원
안전하 게 보관하는 것이 좋겠죠?
ไม่เป็นไรกูมีกล่องเยอะ
몸 조심하세요.
ตอนนี้กุญแจดอกเท่าไหร่วะ
ใช่อะไร
ดอกละ7 บาท
โอ้ยซื้อ NPC 6ไหม ซื้อกับ NPC มัน 6 อ่ะ
싸게 싸게 모십니다. 필요한 것이 있으면 미리미리 준비하세요. 안녕히 가세요.
ดูดิว่ากูจะได้ไหมกล่องมิกุ โอ้ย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 เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
กำไลเวทข้างได้จากมูชินชั้น8ครับ
จัดไปอย่าให้เสีย
พรุ่งนี้กูจะบวกหก เดี๋ยวเก็บไว้สักสามชุด
อย่าให้มัน จัดไปอย่าให้เสีย
กูขอตังค์หน่อยดิ
กูเนี่ยจัดไอ้สัตว์
ชุดละ20 G พอเฮีย
น้ำเต้า
บัคที่ผมเป็นถ้าเข้าออกดันสัก100 รอบมันจะช่วยไหมครับ ต้องเข้าออกแล้วลองตีมอนด้วยครับ เข้าออกแล้วตีมอนดูว่าถ้า
ใช่ เข้าไปแล้วตีมอนถ้า damage ยังไม่กลับมาก็ออกดันมาใหม่ แล้วก็เข้าไปแล้วก็ตีมอน
무 심의 탑에서 얻은 귀한 물건은 안전한 곳에 보관하는 것이 좋겠 죠?
ทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็ น่าจะหาย
몸 조심하세 요.
น่าจะนะ
เขาบอกให้ซ่อมอาวุธก่อนจะได้ติดง่าย
จริงไหมเนี่ยโหนี่สูต
ไม่จริงเว้ย
รไหนเนี่ยไปซ่อมเลย
สูตรเขียวแม่
เขาบอกว่าถ้าแตกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาจะส่งผงมาให้
เย้เค
อวย
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะส่งผงมาให้
เย็ดแม่แหก ไปสองทีสัตว์พอ
ไอ้ด้าวมึงแหกไปแล้วเหรอ
ร้อนอ่ะเด้า
แหกไปแล้วไอ้สัตว์
โอเคงั้นกูคงติด กูต้องซื้ออะไรอีกวะเนี่ย อันนี้
อ๋อ
เปิดเบ็ดดีกว่าเปิดเบ็ด ใครว่าติดใครว่าไม่ติด
มาดูกันว่าผมจะหัวร้อนก่อนนอนไหม
เขาบอกว่าให้เอาอาวุธเศษอาวุธที่เราจะตีอ่ะไม่ใช่อาวุธที่เราใส่นะอาวุธที่เราจะตีอ่ะเอาไปลดค่าความไอ้นี่ก่อน ทนทานลงแล้วมันจะติด
อะไรวะ แล้วเมื่อกี้เพิ่งจะบอกให้ผมซ่อมอาวุธก่อนค่อยตี
ไม่อาวุธที่ใส่อาวุธที่ใส่ให้ซ่อมไงแต่อาวุธที่จะเอามาขึ้นให้เอาไปลด
อ้าว อาวุธที่ใส่ให้ซ่อม โอ้โห
เออ
จะแค่สูตรเยอะเหลือเกิน
พอดีทั้งวันอะก่อนจะเสร็จ
<laughs> พอดีอ่ะกูไม่ต้องนอน <laughs> เอาเป็นว่ากูซ่อมแม่งทั้งสองอันเลยแต่ 100% นี่แหละ <laughs> อ่ะ เอาอะไรวะเนี่ย
เอาเลย
เฮ้ยโอ้โหมีไม่ติดด้วยนี่แสดงว่าดูอยู่เลยเนี่ย
เอ้ยผมรอแช่งอยู่พี่
โอ้โห มาอวยพรข้างๆเลย มันต้องให้ผมติดเด็เอานะไป
ปัง
อ้าว อ๋อไอสัตว์ถอดอาวุธไอ้เหี้ย
ยัง มันเป็นมุก
โอ้โหเจ็บใจ
ยังไง
แตกไปสิครับถามได้ทีดิเฮีย
ต่อเนื่องมันต้องต่
พี่
โอ้โ
อเนื่อง
อีกที
หแตกอีก ไงล่ะ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ไงล่ะ
ไงล่ะ
กูว่าแล้วว่ากูต้องหัวร้อนแน่ๆ
กู
ไปอีก
ตี
เลย
ไอ้สัตว์กูตีอีก
กูตีอีกหัวร้อนกูตีอีก
เฮ้ยแหกเหรอวะ แหกเหรอวะสองแหกกี่รอบ
แหกดีเฮียสองรอบเลยสัตว์
แต่ที่มันจะขึ้นพรุ่งนี้ได้แต่มันจะขึ้นไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้แล้วมึงพากูมาทางสายนี้
สายเผาเงิน
มึงมาพากูมาทางสายเผาเงินซะด้วย จัดไป
หยุดไม่อยู่แล้ว
กูว่าหมดงานนี้
เฮ้ยธงแพ้ไปเยอะนี่
กูต้องเอาอะไรอีกวะ
문파원이 접속했 습니다.
เอาธงแพ้ไปผาไง
ไอ้เหี้ยแล้วกล่องมิกูมีเป็นร้อยเลยด้วย
หมดกันผงที่กูฟาร์มมา
หัวร้อนหัวร้อนเปิดหาอาวุธโอ้โหมารัวๆเลยตัดสามอันติด
กองแช่งเยอะหมายเลย
เนี่ยแค่แม่งติดมาให้กูสามอันเลยที่ดูเลย
ก็แสดงว่าสามอันนี้แหละต้องบวกสักอันหนึ่ง
แม่ไม่รู้กูหัวร้อนกูกดไล่ฟัด โอ้โหสัตว์ดังปูเลย หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
พี่อย่ายอมแพ้ดิ
เฮ้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทำไมคนอื่นมันตีติดง่ายจังวะไอ้สัตว์เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
อย่ายอมแพ้พี่อย่ายอมแพ้
เย็ดเค
กูตั้งแต่ตีมานี่ยังไม่ติดสักอันเลยสัตว์
กูนี่ไม่น่าเลยโอ้โหผงอันละ11ด้วย
เขาบอกว่าได้มา3 อันก็3 ทีสิ
판매 가 종료되었습니다.
จัดมาไอ้เหี้ยซื้อไม่ได้ว่ะล้มเหลวว่ะ
물품을 구매했습니다.
1 2
물품을 구매했습니다.
3 4มาไอ้สัตว์ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
문파원이 접속했습니다.
เอาเรื่องว่ะ
ไม่น่าจุดประเด็นนี้ขึ้นมาเลย
เขาบอกว่าอาวุธเหลือๆเขาว่างั้น
กดบ้างดีไหมน้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูฟาร์มคืนไอ้สัตว์พรุ่งนี้เจอกัน มา ตัดยิ่งกับหัวร้อนเกมมิ่งอีกเนี่ย
เดินสายนี้แล้วออกยากกว่าเข้าอ๋อ
แค่
ออกยากกว่าเข้ามา
ออกยากกว่าเข้า กูว่ามันต้องติดบ้างแหละไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนกูขอสวดนะโมก่อนต้องนะโมสามจบ
ไปวัดยังอ่ะไปวัดยังมันมีวัดอยู่อ่ะเขาบอกเป็นความเชื่อกันนะ
ไอ้สัตว์รอบนี้กูต้องถอดเพชรแล้วแหละ
ตีให้เด็กมันดู
ตีให้เด็กมันดูว่าหัวร้อนก่อนนอนเป็นยังไงกูว่าแม่งแตกอ่ะเชื่อกูเด็กชัวร์เลยเนี่ย เดี๋ยว
จะตีบวกอะไรให้ไปอยู่แนวนั้นเพราะว่า
โอ้โหสูตรเยอะสัตว์
เดี๋ยว กูย้ายไปย้ายมาเดี๋ยวกูไปอยู่แนวบัคเลยเฮียเลย
ไงก็อยู่แนว3อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไหน บวกอะไรไปอยู่แนวนั้นไปแนวสี่
채널을 이동했습 니다.
กูจะบวกสี่
สี่ <laughs> นี่เฮ้ยเจอผมพอดีเว้ย
เอ้ย ไหน กดดิกดดิ ไปดิสัตว์ไปง้อไป คุยตายอีกแล้วพ่อมึงตาย
ยับกูว่าหมดกูว่าหมด
ยัดแม่ตายอีกแล้วอ่ะ
เหลืออีกหนึ่งครั้ง
ไอ้เหี้ย
เอาเรื่องสัตว์อะ
อีแล้ววะเนี่ย ไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ ไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่ารอให้ทำคลิปแหกรัวๆแบบติดตี10 ครั้งแหก10 ครั้งอยู่
โอ้โห
이미 판매 가 종료되었습니다.
แม่ง กำลังใจ
물품을 구매했습 니다.
เย็ดแม่จัดมาอีก400ไอ้สัตว์
เดี๋ยว
กูว่าหมดแล้วล่ะ
เรื่อง
วันนี้ที่ฟาร์มมาไม่เหลือแล้วเดวินิว
ไม่เป็นไรเงินสำหรับกูปัญหาง่าย
เออ
เดี๋ยวก่อน แต่กูข้องใจว่าทำไมกูถึงตีไม่ติด
มันเป็นปกติแล้วพี่
เหี้ยจริง
ว่าธงแฮหมดแน่ๆ
อย่าไปคล้องอย่าไปคล้องถ้าเดินสายให้สำนักแล้วอ่ะ <laughs>
ให้สุดพี่ 28 เม็ดอะอย่าเหลือไว้
จะต้องคล่องใจทำไมตีไม่ติดไอ้สัส
นี่เขาบอกว่ามาเพื่อ entertain
<laughs> Entertain กูนี่นั่งหน้าซีดเลยเนี่ย
เอาไปมีกี่บวก
บอกว่าให้ไปตีตรงที่คนน้อยๆมันจะได้ไม่แหลกมันจะได้ไม่นึกงัก
อ๋อกูรู้ที่ไหนน้อยสุดแนวบั๊กไอ้เหี้ย
แม่ว่า ที่ที่คุ้นเคย
เดี๋ยวก่อนตอนนี้คือกูต้องเปิดให้ได้อาวุธกูก่อนโอ้โหเหี้ยเป็นใจดีจังวะ
เปิดแล้วได้จังเนี่ย
โอ้มีบอกให้ถอดชุดก่อนบวกด้วย
เหี้ยแค่ ไอ้เหี้ยกุญแจหมดเดี๋ยวไปซื้อกุญแจก่อน
สายนี้นี่มันหยุดไม่ได้แล้วนี่หว่า
필요한
เออดิเฮียกูเป็นคนอย่างนี้นะกูถึงไม่อยากจะตีไง
หัวร้อน
กูนี่ไม่ได้เลยไอ้เรื่องประเภทอย่างนี้
แต่กูเชื่อกูดิกูว่าถ้าติดแล้วติดสองทีติดเลย
เย็ดแค่ แต่ตอนนี้มึงให้กูเปิดได้อาวุธมิกุก่อนแล้วกันนะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ได้ละ
ขอลบก่อนขอลบเดินเงาะ
กูจะไปนอนก็ดีกับกูอยู่แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงคิดดูธงแฮเหลือ28แล้วอะ
กูหัวร้อน
กูแหกกี่ทีแล้ววะเมื่อกี้
จากเท่าไหร่
สี่
4 ที ไปอีกทีแล้วกันไอ้เหี้ย ฮึด คุยแตกอีกแล้ว จัดแม่งทีสัตว์ โอ้โหแตกอีกแล้ว
พอแล้ว
พักพัก
หมดแล้วเลยตรงแฮ
เป็นการบอกให้รู้ว่า6 ครั้งไม่ติดก็มีจริงนะ
โคตรโหดร้ายเลยสัตว์
ยัดแม่
ถามใจว่าหยุดไหม
กูขออีกทีวะ
ขออีกที
문파원이
เฮ้ยปิงตีต่อจากนิวเลยติดชัวร์
เดี๋ยวรอพี่ดิวติดก่อนผมไว้ตี
물품을 구매했습니다.
สำหรับเนี่ยครับสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอสักทีสองทีนะวันนี้อะไรเงี้ยดูเป็นตัวอย่างไว้
ทีสองทีมันไม่มีสำหรับเดอเงาะ
ใครที่คิดกำลังแบบเฮ้ยจะตีดีไหมวะอะไรเงี้ย
ดูไว้ดูเป็นวิทยาทาน แล้วหลังจากนี้จะไม่เห็นกูตีอีกเลย
จากที่บอกว่า ก่อนแผ่นใหม่มาจะอยู่ขั้น8ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้กูก็ไม่รู้อยู่กูอยู่ขั้นไหนแล้วเนี่ย ไอสัตว์ไม่ติดที่กูจริงดิ
พี่อยู่พี่บวกกี่ครั้ง
เจ็บ แม่ตายอีกแล้ว
อะไรวะ
เจ็บแล้วนะ หัวมันก็จะอุ่นหน่อย
ทีติดอ่ะ ไอเหี้ยมันเหลืออาวุธอยู่อันเดียวไอสัตว์ไปอีกที
กล่องปู่มันชื่ออะไรวะ
ฉลามขาวไง
อาวุธโจรสลัด
หัวมันก็จะอุ่นหน่อยๆว่า
ผมว่าไม่อุ่นแล้วแหละ
ไอ้นิวมึงตีอีกติดรอบ8เว้ยเชื่อกู
เว้ยอะไรรอบนี้กูไม่ฟังเหี้ยงานแล้ว กูกดอย่างเดียวอะไรไอ้เหี้ย ไปยัดแม่
กูว่าติดอะตอน8 รอบอะ
โอเค bye bye ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ลาก่อน
อะไรพี่แหกเหรอ
จะเหลือไอ้เหี้ย
อะไรวะ
8 รอบครับวันนี้สรุป
กี่ทีเนี่ยกี่ทีเนี่ย
จาก2ไป8คิดดูแล้วกัน
หมดแล้วเป็นนิวฝันสลายแล้ว
bye bye ลาก่อนทุกท่านเดอะเงาะเลิกเล่นแล้วครับลาก่อน
แหกจริงเหรอผมตีเมื่อกี้ผมก็แหกว่ะ
ว่าพี่นิวตีกูตีมั่งดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผม bye bye
บ๊ายบาย
bye bye
ลาไปพร้อมกับความฝันดี
bye จ้า
GM ปรับโอกาสติดหรือเปล่าไปว่าเขา
เฮ้ยอย่าไปซีเรียส เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับเอ้ยแล้วคนที่จะให้ผมทำไอ้อะไรนะมาโคอ่ะ Facebook มาด้วยนะ ก่อนนอนนะ บ๊ายบาย
โจ
สวัสดีครับทุกคน
พันดี พันดี
โจ อะไรวะ
เฮ้ย อะไรวะ
เล็กโจเล็กโจไอ้โจไอ้เหี้ยปิดลำโพง แม่งหน้าดันแหลบก็ได้วะ
เย็ดแม่ยิ่งกว่าหัวร้อนเกมมิ่งอีกไอ้สัตว์ หงุดหงิดเลยเนี่ยหงุดหงิดเลยเนี่ยขึ้น
귀한 물건은 안전한 곳에 보관하는 것이
เอาจริงแม่งติดยากอ่ะติดแบบโอ้โหคนติดแม่งก็ติดได้ติดดีนะ พี่หมาย
เย็ดแม่ก็กูถึงบอกแล้วว่ากูไม่อยากตีเลยถ้ากูตีนี่ก็ต้องอย่างนี้แน่ๆเลย จริงด้วยสัตว์
หัวร้อน
หัวร้อน
ห่วยแตก
พรุ่งนี้กูบวก6 3รอบพอไอ้เหี้ย
โอ้ยซัดไป3ทีแตกหมดเลยกูไม่ตีแล้ว
โหดร้ายว่ะ วันนี้มีคนขึ้นติดมั้ย
เอาเงี้ยบวก8ตั้งเด้า
8 เตีย8ตรวจในสัตว์
แต่ธงแฮมันเหลือว่ะ
몸 조심하세요.
ธงแฮเหลือรออะไรล่ะ
ได้อีก3ที
กี่ทีนะพี่8 ทีเหรอ
อืม
โอ้โห
พี่นิวช็อกไปยังอ่ะ
ไม่อะชิวๆผมไปทำเมาส์
นี่
ให้เขาก่อนนะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตอนตีตอนแรกน่าจะอัดคลิปไว้ลืม
พี่ก็ตัดเอาดิ
เฮ้ย
8 ทีนะโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอัดไว้สัตว์เดี๋ยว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 
อ่านไว้ อ๋อไอ้นี่ไง stream ไง
ไม่ใช่ stream ไม่เกี่ยว